สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูวิธีทำปลาดุกย่างนะครับทำยังไงให้ไม่คาวนะครับ พร้อมวิธีย่างยังไงไม่ให้ติดตะแกรงนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะแจกสูตรหมักไปด้วยนะครับผม โอเคครับ อันนี้ปลาดุกที่ผมซื้อมาจากตลาดนะครับ ประมาณสองกิโลนะครับ นี่เขาจะบั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ขนาดสี่ตัวโลนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการล้างเลยนะครับผม เป็นเกลือครับหลักๆนะครับ ในการล้างเมือกคาวปลาดุก แล้วก็เป็นแป้งมันครับ อันนี้ผมใช้แป้งมันเพราะว่าที่ร้านก็มีแป้งมันอยู่แล้วนะครับ ใช้ล้างไส้หมูประจำอยู่แล้วนะครับผม แป้งมันเขาก็จะช่วยพวกดูดซับกลิ่นคาวได้ดีด้วยนะครับ อันนี้เติมน้ำนิดนึงครับ เพื่อจะให้การล้างง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เราก็ใช้มือพวกลูดพวกคราบเมือกคาวให้หลุดออกให้หมดเลยนะครับ อันนี้ปลาที่ผมซื้อมาก็จะมีมันติดนิดนึงนะครับ เราก็บอกร้านเขาให้เหลือไว้นิดนึงนะครับ เวลาย่างก็จะไม่แห้งเกินไปนะครับผม จะได้มีมันด้วยครับ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทุกตัวครับ แล้วก็ค่อยนำไปล้างออกครับ เพราะว่าถ้าปลาดุกเนี่ยครับ ถ้ามีเมือกมีคาวเวลาย่างก็กลิ่นคาวเขาก็จะไม่หมดนะครับ ล้างออกให้สะอาดเลยนะครับ หลายๆท่านก็มีหลายวิธีครับในการล้าง บางท่านก็จะใช้น้ำร้อนลวกก่อนนะครับ แล้วก็ใช้มีดขูดพวกเมือกคาวออก อันนั้นก็ไม่คาวเหมือนกันครับ แต่วิธีนำไปย่างนี่ผมก็ใช้วิธีนี้ครับ ง่ายดีครับผม ก็สะอาดเหมือนกันครับ ไม่มีกลิ่นคาวครับ อันนี้เสร็จแล้วผมจะทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะครับ หมักไว้ เดี๋ยวค่อยไปล้างน้ำเปล่าออกนะครับ อันนี้เราจะล้างให้สะอาดเลยนะครับ ล้างสักสองสามน้ำเลยนะครับ ให้สะอาดเลยนะครับ ปลาของเราจะได้ไม่คาวนะครับผมบางท่านก็ใช้น้ำส้มสายชูล้างก็ได้นะครับ แต่ใส่ปริมาณน้อยนะครับ ใส่ปริมาณเยอะก็ไม่ดีนะครับ ปริมาณน้อยหน่อยครับ อันนี้ก็ล้างหลายๆน้ำนะครับ ใช้มือนะครับ ลูดพวกเมือกคาวออกนะครับ ถ้ามันยังเหลืออยู่ก็ใช้มือล้างให้สะอาดเลยนะครับ ลูดออกให้หมดเลยนะครับ รู้สึกว่าปลาไม่ค่อยลื่นนะครับ เมือกคาวหลุดหมดแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ สะอาดดีแล้วครับพอล้างเสร็จก็ปล่อยให้ปลาของเราสะเด็ดน้ำก่อนนะครับ แล้วค่อยมาทำการหมักครับ อันนี้มาเตรียมเครื่องหมักก่อนนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นพริกไทยเม็ดขาว แล้วก็กระเทียม แล้วก็รากผักชี แล้วก็เป็นตะไคร้ซอยนะครับ อันนี้เป็น เดี๋ยวผมโขลกให้ละเอียดก่อนนะครับผม ใครจะใช้เครื่องปั่นก็ได้นะครับ
เจ้าเฮ็ดดีหลายแล้ว
อันนี้ใครจะใช้เป็นพริกไทยดำก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับผม หรือว่าใครจะไม่ใส่ก็ได้ครับ พอละเอียดแล้วก็ตามด้วยกระเทียมแล้วครับ รากผักชีแล้วก็ตะไคร้ซอยนะครับ ลงไปเลยครับ โขลกให้ละเอียดประมาณหนึ่งก็ได้นะครับผม ของผมประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ ถ้าใครไม่ชอบใช้เครื่องเยอะก็ประมาณนี้ก็ได้นะครับหรือว่าลดปริมาณลงอีกก็ได้นะครับผม ตามใจชอบเลยครับ อันนี้ผมใส่เกลือครับสักครึ่งทัพพีครับ แล้วก็ตามด้วย เป็นรสดีหมูครับ อันนี้ผมใส่ไปประมาณสักหนึ่งส่วนสี่ทัพพีหรือว่าประมาณหนึ่งส่วนห้าครับประมาณนี้ครับ แล้วก็ชูรสนิดหน่อยครับอันนี้แล้วแต่ชอบนะครับไม่ใส่ก็ได้ครับผมใส่ประมาณนิดนึงครับประมาณหนึ่งส่วนห้าทัพพี แล้วก็ตามด้วย ซอสปรุงรสฝาเขียว ครึ่งทัพพีก็พอนะครับ แล้วก็เป็น อันนี้เป็นซีอิ๊วขาวครับ สักเท่าๆกันนะครับครึ่งทัพพีก็พอครับ แล้วก็เป็น ซอสหอยนางรมนะครับอันนี้ก็ประมาณสักครึ่งทัพพีครับเท่ากันหมดเลยครับ แล้วก็ผมจะเพิ่มหวานด้วยเป็นน้ำตาลปี๊บนะครับ ใส่นิดหน่อยครับ สำหรับใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะครับอันนี้ผมมันไม่ได้หวานมากนะครับ หวานนิดนึง เพื่อรสชาตินะครับพอดีครับ สูตรนี้รับรองครับ หอมอร่อยครับ รสชาตินี่ถือว่า ลูกค้าซื้อไปแล้วก็ติดเลยนะครับ ขายดีแน่นอนครับ ใครจะใส่ ขมิ้นด้วยก็ได้นะครับเป็นผงขมิ้นนะครับแต่งสีให้ปลาของเราสวยนะครับ นี่ผมจะยัดเป็นไอใบมะกรูดกับตะไคร้ลงในท้องปลานิดนึงนะครับ เพื่อช่วยดับกลิ่นคาวนะครับ อันนี้ผมจะโขลกแยกนะครับ ใครจะใช้ตัวที่เราหมักใส่ก็ได้นะครับแต่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเดี๋ยวเค็มแต่ถ้าเราโขลกแยกก็ยัดให้เต็มท้องได้เลยครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบรสเข้มข้นมากก็ลดเกลือลงนิดนึงก็ได้นะครับผม อันนี้ผมจะหมักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ยัดทิ้งไว้แล้วก็หมักทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการย่างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะหมักทิ้งไว้มาดูการย่างเลยนะครับ ขั้นตอนแรกสำคัญมากเลยนะครับในการย่างปลาดุก เราต้องทำให้ตะแกรงเราเย็นก่อนนะครับ ถ้าเป็นตะแกรงแรกนะครับที่ยังไม่ได้ใช้ก่อนที่จะย่างปลาดุก ถ้าเตรียมถ่านเสร็จแล้วก็นำตะแกรงวางลงทันทีเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยปลาดุกลงทันทีเลยนะครับ ถ้าตะแกรงเราร้อนเดี๋ยวเนื้อปลาดุกจะติดนะครับผมตะแกรงใครถอดไม่ได้ก็ใช้ผ้าชุบน้ำนะครับแล้วก็เช็ดให้เย็นเลยนะครับก่อนวางปลาดุกลงนะครับ ย่างช่วงแรกให้ใช้ไฟอ่อนก่อนนะครับผม อันนี้สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ เมื่อผิวปลาเริ่มตึงแล้วนะครับ ให้กลับด้านเลยนะครับผม อย่าปล่อยให้แห้งนะครับ เดี๋ยวติดตะแกรงนะครับ ตึงประมาณนึงนะครับ ก็กลับด้านเลยนะครับ ทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวติดตะแกรงนะครับผม ช่วงแรกๆนี้ก็ มันพลิกหน่อยก็ได้นะครับ อันนี้ อันนี้ผมจะใช้ไฟแรงช่วง ช่วงหัวปลานิดนึงนะครับ เพราะว่าหัวปลาเขาจะสุกยากนิดนึงนะครับ ใช้ไฟแรงตรงหัวนิดนึง อันนี้ผมย่างอยู่ที่ประมาณสักเกือบเกือบสี่สิบนาทีนะครับ ไม่ต้องไฟแรงมากนะครับ เดี๋ยวไหม้นะครับผม ย่างไฟอ่อนๆถึงกลางไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใกล้ได้แล้วนะครับ ถ้าย่างไปควันเยอะหน่อยก็ใช้ตัวดูดควันช่วยด้วยนะครับ ข้างบ้านเขาจะได้ไม่ว่าเอานะครับ อันนี้ก็ย่างเหลืองตามใจชอบเลยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ